แน่จะเกิน ตัดขาเห็ด อันนี้เห็ดปลวกฝรั่งนะคะ เห็ดปลวกฝรั่ง เก็บมาแล้ว ไม่เอากลับบ้านวันนี้ เรามีมีดมาด้วย นี่ ตัดชุบๆเลย เห็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ฝนไม่ตกมาอาทิตย์หนึ่งละ อันนี้นึกว่าเขาจะแก่ เขาไม่แก่นะคะทุกคน สวยๆ แน่นๆดีขนาดเลย นี่ เห็ดปลวกฝรั่ง Thank you Charlie <laughs> ขอบคุณสามี สามีพามาค่ะ นี่อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย สั้นจะตัดไม่เยอะนะคะทุกคน ตัดออกแบบอันนี้เฉยๆนะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้เขาจะดำเนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องตัดเยอะนะ เพราะว่าไปถึงบ้านก็ต้องไปซ่อมอีกเหมือนเดิมค่ะ ไปถึงบ้านก็ต้องไปซ่อมอีก ปัดเอาเศษเอาอะไรออกเฉยๆเนาะ เขาจะดำทุกคน เห็ดตัวนี้เขาจะดำ ไม่ต้องตัดเยอะ อุ้ยดูดอกนี้ดิ หมวกส้มนะคะตัวนี้ ขาลายหมวกส้ม ดอกน่ารักมากเลย นี่ก็ตะมุตะมิ โอ้ มีดบาดมือ มีดบาดมือ มีดตัดขาเห็ดบาดมือ นี่ค่ะทุกคน ดูดอกนี้เกือบเดินผ่านเนาะ ตกใจมาก ภูมิใจดอกนี้สุดๆทุกคน เดี๋ยว มีดบาดมือสัน ดอกนี้งามมากคักเลยทุกคน เดี๋ยว ตัดกะบ่เป็น ตัดกะบ่งาม เอาละทุกคน อึบ ใส่ถุง อันนี้เห็ดแดง อ้าย ยุง บินวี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 เลย ค่อยไปทำอีกที่บ้าน โอ้ย หนอน หนอนก็มัก คนก็มักเนาะทุกคน นี่ เสร็จแล้วจ้ะ นี่คือเห็ดที่เราได้ เราจะไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางอีก ไปจ้ะ